วัสดีครับทุกท่านที่ชอบบอนสีนะครับผม วันนี้ผมจะมาคุยถึงบอนที่แผลงนะครับผม ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า บอนสีพระนครนะครับแผลงออกมาจากนางไหมนั้นเป็นไปได้ไหมครับผมจริงๆแล้วนะครับผมจะให้ดูนะครับผมนี่ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับผมใบเขาจะเริ่มมนแล้วนะครับผมนี่ อันนี้เป็นนางไหมนะครับแต่ว่าตัวนี้เริ่มกลายแล้วนะครับผม แนวลูกของเขานะครับความมนแล้วนะครับผม นี่คล้ายๆบอนสีพระนครเลยนะครับแต่จริงๆแล้วบอนสีตัวนี้ยังเป็นนางไหมอยู่นะครับผม นี่ครับแต่ว่ามีความกายนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับอยากให้ศึกษากันนะครับผมเพราะว่านานๆทีก็จะมีไม้แผงแปลกๆมาอย่างนี้นะครับต้องใช้เวลานานนะครับผมกว่าจะได้การแผงแบบนี้นะครับบางทีอายุถึงแล้วแต่ว่าก็ยังไม่แผงก็มีนะครับ นี่ครับมาชม กันนะครับผมสำหรับนางไหมเขียวนะครับผมนี้กลายไปได้หลายรูปแบบเลยนะครับผม ที่เขาแผงนะครับเขาจะเป็นก้านแดงๆ ออกแดงๆเหมือนบอนสีพระนครเลยนะครับผมที่แผงออกมานะครับ อันนี้อยากให้ศึกษาดูนะครับผมสำหรับคนที่ ชอบ บอนสี นางไหมหรือว่าบอนสีเก่าๆตัวนี้นะครับผม ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมสองกระถางนี้จะมีความลักษณะพิเศษตรงที่เขาจะมีใบที่แดงจัดนะครับผมแดงเหมือนพระนครเลยนะครับผม นี่ครับใบก็ตรงปลายนะครับผมก็จะ หายไปเลยนะครับผมเนาะตรงปลายแหลมๆเขานะครับไปได้นะครับผมที่บอนตัวนี้จะกลายเป็นพระนครนะครับผม แล้วมาดูต้นเล็กๆนะครับผมที่ทำการแยกไว้นะครับผม ต้นนี้จะเป็นการแยกออกมาจากต้นแม่พันธุ์2ต้นนี้นะครับผม บางตัวกลมเหมือนพระนครแต่ว่าปลายก็ยังแหลมอยู่นะครับผมใบนี้ทรงมนแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงของ บอนชนิดนี้นะครับผม อันนี้เอามาศึกษาให้ได้รู้กันถึงต้นขั้วนะครับผมว่า บอนตัวนี้ มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับผมตรงที่ตามตำราที่เขาบอกไว้นะครับผมเราจะได้ คลายความสงสัยนะครับผมเนื่องจากนานๆทีนะครับผมจะ ได้เห็นถึงต้นกำเนิดของเขานะครับผมเพราะว่า กว่าเขาจะกลายได้นะครับผมก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับผม บอนที่เริ่มกลายนั้นจะมีลักษณะพิเศษตรงที่ ใบเขาจะเป็นฉีก แล้วก็จะมีใบที่แฉกนะครับผม เนี่ยเขาจะออกสองแฉกอย่างนี้นะครับผมเห็นสองใบติดกันนะครับผมเหมือนใบแฝดนะครับผม ถ้าคนเลี้ยงบอนสีนานๆก็จะเห็นนะครับผมถึงลักษณะพิเศษตรงนี้นะครับผม นี่ครับตัวนี้ จะเป็นเหมือนสองใบซ้อนกันอยู่นะครับผม นี่แล้วก็สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยว มีคลิป บอนสีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆสำหรับวันนี้ นางไหมแผลง แปลกๆสวยๆอย่างนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ